สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้อง YouTube วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ เกี่ยวกับชวนชมนะครับ สังเกตไหมครับพี่น้องครับเนี่ย ชวนชมใบเหลืองนะครับ ชวนชมของเราใบเหลืองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดชวนชมใบเหลืองนะครับ ในช่วงนี้ เป็นเรื่องปกตินะครับ สาเหตุชวนชมใบเหลืองก็ หลักๆก็มาจาก ไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ปล่อยแห้งนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ใบเหลืองถอนเลยครับ ถอนเลย หน้าฝนถอนเลยนะครับ หรือไม่ก็ยกเข้าร่มนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับชวนชม ใบเหลืองนะครับ เป็นช่วงผลิใบนะครับ บางที ใบเหลืองสาเหตุจากการใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ ปุ๋ยเคมี ไม่ใช่เรื่องดีกับชวนชมนะครับ ใส่ปุ๋ยมากดินเค็มใบเหลืองได้นะครับ เราต้องสังเกตเอานะครับ ว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะไหม <coughs> สำหรับต้นนี้นะครับนี่ ใบเหลืองนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับนี่ เป็นปกติครับ ไม้งดน้ำครับ เราไม่ได้ให้น้ำเขานะครับ ตัวนี้ก็ยกขึ้นมาใหม่ ยกโขดสูงขึ้นนะครับ ก็เลยงดน้ำนะครับ ก็ไม่ได้แห้งตายนะครับ ใบก็เหลืองร่วงนะครับ เดี๋ยวเขาก็ จะแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเรื่องปกติของชวนชมที่เราไม่ได้งดน้ำนะครับ ใบเขาก็จะเหลืองอย่างนี้นะครับ เราเอาออกก็ได้นะครับ เก็บออกก็ได้นะครับ หรือจะรอเขาร่วงเองก็ได้นะครับ สำหรับต้นนี้ก็ ถ้าเราเอาน้ำมารดนะครับเอาน้ำมาฉีด ใบเขาก็จะร่วงลงไปนะครับ แต่ก็ ต้องบอกก่อนนะครับ เก็บใบออกจาก กระถางชวนชมด้วยนะครับ ไม่ควรให้ใบอยู่ในกระถางเยอะนะครับ เพราะว่าใบเป็นใบสดอยู่นะครับไม่ใช่ใบแห้งเหี่ยว ไม่ใช่ใบแห้งผ่านการหมักนะครับ ควรจะเก็บออกนะครับ เก็บออกไปเลยนะครับ ต้นนี้ก็ เริ่มแทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับนี่หลังจากที่เรายกโขดขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็น ทีแรกปลูกไว้แล้วนะครับนี่ รากเดินแล้ว ต้นไม้กำลังกินปุ๋ยนะครับผมยกขึ้นมาใหม่นะครับ ยกขึ้นมาเพื่อให้มันสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าดินมันยุบนะครับดินมันยุบ ตอนปลูกไม่ได้อัดแน่นนะครับ มันก็เลยทำให้เรา ต้องยกโขดขึ้นใหม่นะครับดินมันยุบ รากมันแผ่ออกนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ส่วนไม้ดอกพวกนี้ก็ ต้นนี้ก็จำชื่อไม่ได้ครับ ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ นี่ก็ฮอลแลนด์ คาราเมลนะครับ ยกมาตั้งไว้นะครับ กำลังวางแผนว่าจะ จัดที่ใหม่นะครับก็เลยยกออกมาก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนหายไปแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ยังมีอยู่ สำหรับกรุงเทพนี่ น่าจะร้อนแล้วครับเนี่ยไม่มีหนาวแล้วครับ นี่ก็เริ่ม แตกยอดใหม่นะครับ หลังจากที่ใบเขาเหี่ยว ใบเขาเหลือง แล้วก็มีร่วงลงไปมั่งเด็ดออกมั่งนะครับเนี่ย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ยากครับเอาน้ำฉีดเลยนะครับ ฉีดเลย นี่ก็จะปล่อยไว้ก่อนนะครับ ยังไม่เอาน้ำฉีดครับ สำหรับชวนชมที่ใส่ปุ๋ยผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้ก็ ดอกเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมีดอกให้เห็นเยอะแยะนะครับ สำหรับปุ๋ยที่ใส่ไปก็แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับปุ๋ยเคมีนะครับ เราไม่มีปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ถ้ามีปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็เอาไปกลบไว้ บนกระถางเลยครับ เอาไปโรยนะครับเอาไปโรยเยอะๆเลยไม่เป็นไรครับเพราะว่าปุ๋ยอัดเม็ดแล้วนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยขี้ไก่สดนะครับ ขี้หมูก็ได้นะครับขี้หมูนะครับ สำหรับปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ มูลสัตว์อัดเม็ด นะครับเอามากบด้านบนนะครับจะดีมากครับ สำหรับปลูกชวนชมครับ <coughs> สำหรับเรื่องของการ กังวลเรื่องใบเหลืองนี่ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ มันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ เป็นช่วงของเขานะครับเป็นช่วงของเขา ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าไม้เราจะตายนะครับ ชวนชมก็ขาดน้ำไม่ได้นะครับ แต่ก็เยอะไม่ได้อีกนะครับ รถธรรมดาได้นะครับปกติของเราทุกวันทุกวันนะครับ หรือใคร ขี้เกียจรถก็ ใช้วิธีการ ใช้สปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์เอานะครับ ต่อสายยางต่อสปริงเกอร์ วางระบบ เปิดใส่เลยนะครับ ไม้สี สวยนะครับนี่ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะไล่คิด ว่ามันเป็น สายพันธุ์อะไรนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวก เขาเรียกอะไรดอกซ้อนนะครับดอกซ้อนนะครับ ส่วนนี้ก็ ภาวนาให้ติดดอกเยอะๆสำหรับเจ้าฮอลแลนด์นะครับ มีต้นเดียว และก็มีเมล็ดเดียว ที่นำมาเพาะนะครับ ตอนนี้ก็ดอกติดเยอะอยู่นะครับ จะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เมื่อถึงเวลาก็ต้องเขี่ยนะครับ เขี่ยดอกเขี่ยเกสรนะครับ ก่อนจะเขี่ยดอกเขี่ยเกสรนี่ ต้องบำรุงไม้ให้ดีๆนะครับบำรุงดีๆ เพื่อให้เขามีธาตุอาหารไปเลี้ยง ฝักของเขานะครับ ฮอลแลนด์นะครับ เป็นไม้ที่เหมาะแก่การทำตอ เพื่อมานั่งแท่นไม้สีนะครับอย่างนี้นะครับ ก็จะโขดเขาสวยงามนะครับ และอีกอย่างนะครับเกี่ยวกับการทำรากตะขาบ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครับผมพี่น้องครับ สำหรับชวนชมรากตะขาบนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบเลยนะครับคือ มันใช้เวลาครับพี่น้องนะใช้เวลานานครับเนี่ย ไม้โตมาสักนิดนึงเท่ากับป๋องกาแฟ ก็ต้องมาตัดรากตัดรากเสร็จก็ต้องรอดู แผลแห้ง นะครับ เอามาปลูก ปลูกสามเดือนเอาขึ้นมาเช็ครากตัดรากแขวนไว้อีก รอรากเดินเอาลงปลูกนะครับ กว่าจะได้ไม้แต่ละต้นนะครับสำหรับรากตะขาบ ผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ มันเสียเวลานะครับแต่มันสวยดีครับ ความสวยมันสวยนะครับไม่เหมือน รากธรรมชาตินะครับ ส่วนมากธรรมชาติก็จะไว้นั่งแท่นกันนะครับ อย่างต้นนี้ ก็รากธรรมชาตินะครับ แค่มาตัดแต่งเอาเองครับนี่ มาตัดเอา นะครับ ออกแบบ ทำเอง ตัดเองครับ ก็จะตัดด้านหน้าออก เอาไว้แต่ราก ด้านหลังนะครับนี่ ผมก็จะยกสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ ทำเป็นไม้ รากยาวโย่งนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายกับทรงสูงนะครับทรงสูง แล้วก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ การทำชวนชมนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับนี่ ไม่ได้ตัดให้มันตรงนะครับ อาจจะเอียงสักสี่สิบห้าองศาเลยใช่ไหมครับ นี่ครับ รากไม่ได้ตรงนะครับ เวลาตัด ตัดเฉียงๆนะครับ ก็ ไปตามทรงไม้ครับออกแบบเอาครับ เราอยากได้ทรงไหนแล้วก็ตัดต้นนี้ก็จะทำเป็นแบบสไตล์บอนไซนะครับ มันก็จะมีราก รากเยอะ การตัดก็จะตัดเฉียงๆนะครับตัดเฉียงนะครับ ผมก็จะทำให้มันเป็นทรงบอนไซนะครับ แปลกแหวกแนวไป นะครับ ถ้าเป็นทองก็คงจะดีครับต้นนี้ ไม่รู้ว่าเพชรสองแคล หรือพลอยไพลินนะครับต้นนี้ ก็จำไม่ได้ต้องรอดู เดี๋ยวค่อยดูครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนะครับสำหรับการทำรากตะขาบนะครับ ส่วนไม้สีนะครับไม้สี ก็จะนิยม นั่งแท่นกัน ในรากธรรมชาตินะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ ธรรมชาตินะครับ ฮอลแลนด์ จะทำไม้เลื้อยนะครับฮอลแลนด์เนี่ย จะให้ยอดให้กิ่งเขายาวไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งไหนไม่เอาก็จะตัดออกตัดออก ให้ลำต้นเขายาวเลื้อยไปเรื่อยนะครับ สำหรับฮอลแลนด์ต้นนี้นะครับ ออกดอกแล้วนะครับผม นี่ก็ จะไปแขวนไว้ครับเนี่ย รอให้ รากเขาเขียวก่อนนะ แล้วค่อยเอาลงดินครับไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนครับเนี่ย รอให้รากเขาเขียวก่อน นะครับ ใบนี้ก็ต้องตัดริดออกนะครับเนี่ย ตัดริดออกนะครับ เพื่อไม่ให้เขาคายน้ำนะครับ ถามว่าชวนชมแขวนได้นานไหม เป็นปีก็ไม่ตายครับ ไม่ตายเพียงแต่ว่า เขาคายน้ำ ลำต้นเขาก็จะเหี่ยวลงนะครับ สำหรับชวนชมนะครับ ตัดไว้เยอะแยะพี่น้องผมไม่ได้ปลูกไว้นะครับ สำหรับชวนชมนะครับวันนี้มา เล่าสู่พี่น้องฟังครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องตกใจ สำหรับชวนชมใบเหลืองนะครับ เรื่องหลักๆของเราคือชวนชมใบเหลืองนะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับช่วงนี้ช่วงผลิใบ ชวนชมงดน้ำใบก็จะร่วง เดี๋ยวก็จะแตกดอกออกมาเองนะครับ เราเด็ดออกก็ได้ครับนี่เรือน้ำมาฉีดออกนะครับน้ำมาฉีดออกไปเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ จะให้เหลืองทั้งต้นไปเลยครับนี่ รอดู พรุ่งนี้นะครับ อาจจะออกแดดเอาน้ำฉีดนะครับ สำหรับต้นนี้ครับนี่ ชวนชมใบเหลืองครับวันนี้ มาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ จะได้ไม่ต้องกลัว ใบเหลืองไม้จะตายไหมนะครับจริงๆไม่ตายนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยมากจนเค็ม หรือลดน้ำมากนะครับ อันนี้ สาเหตุหลักคือ ขาดน้ำนะครับเรางดน้ำเขานะครับ เราไม่ได้ให้น้ำใบเขาก็จะเหลืองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ มีสาระดีๆเดี๋ยวจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ สำหรับวันนี้ไปทำงานก่อนครับผมสวัสดีครับ